เคยไหมครับ บางวันที่คุณรู้สึกร่างกายแข็งแรง ตื่นตัวสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าพร้อมที่จะทำกิจกรรมตลอดทั้งวัน แต่มีไหมครับบางวันที่ร่างกายคุณเปลี่ยนไปและส่งสัญญาณผิดปกติต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาการท้องอืด อาหารไม่ย่อย ภาวะท้องผูกที่คุณขับถ่ายได้ยากขึ้นกลิ่นปากในตอนเช้าที่คุณแปรงฟันเท่าไหร่ก็ไม่หาย ผิวหยาบกร้านแต่งหน้าเท่าไหร่ก็ไม่สามารถแต่งได้ดีหรือสวยขึ้นมาได้เลย หรือแม้กระทั่งภาวะที่คุณนอนหลับยากเหลือเกิน สัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นจากการที่ร่างกายคุณมีสภาวะสารพิษที่สะสมมากจนเกินไป คุณรู้ไหมครับว่าอาการผิดปกติที่คุณเคยชินนั้น มันเป็นสัญญาณเตือนครับว่าร่างกายของคุณไม่สามารถขับสารพิษออกมาได้ตามปกติแล้ว และถ้าเกิดว่าคุณยังสะสมอาการเหล่านี้เรื่อยๆนะครับ มันจะส่งผลให้คุณมีปัญหาที่จะเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ มากมายตามมาด้วยกัน และการล้างสารพิษแต่ละครั้งนั้นในแต่ละคอร์สนะครับก็ใช้ค่าใช้จ่ายที่ไม่ธรรมดาเลย และขั้นตอนในการล้างสารพิษก็ยุ่งยากมากๆครับ แต่วันนี้มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรามีวิธีการง่ายๆ ในการล้างสารพิษ เพียงฉีกซอง ผสมกับน้ำก็สามารถทำให้ร่างกายคุณตื่นตัว สดชื่น กระปรี้กระเปร่า ลดสารพิษ เพิ่มออกซิเจนด้วย T Chloro Plus ประกอบด้วยสารสกัดสำคัญถึง สี่ ชนิดด้วยกัน เริ่มด้วยโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลลิน คลอโรฟิลเข้มข้นที่สามารถละลายในน้ำ สามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ดักจับสารพิษและขับออกทางเหงื่อและปัสสาวะได้ และก็มีสารสกัดจากหญ้าอัลฟาฟาครับ ช่วยฟื้นฟูร่างกายอย่างเร่งด่วน พร้อมมีกรดอะมิโนเกลือแร่และวิตามินมากมายด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากชาเขียว ซึ่งมีสาร อี จี ซี จี และสารคาเทชินที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญและการขับสารพิษออกจากร่างกายทำงานคู่กับวิตามินซี ด้วย สี่ คุณประโยชน์เหล่านี้นะครับ จึงทำให้การดื่ม T Chloro Plus เพียงแค่หนึ่งครั้งนั้น สามารถลดสารพิษได้ ลดสารก่อมะเร็งได้ กระตุ้นให้เลือดของเรามีประสิทธิภาพการไหลเวียนที่ดีขึ้น กระตุ้นไขกระดูกให้ผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีประสิทธิภาพ สามารถควบคุมน้ำตาลในกระแสเลือดได้ และช่วยดูแลฟื้นฟูภาวะของโรคเรื้อรังได้อย่างง่ายดายด้วยกัน วิธีการรับประทานก็ง่ายแสนง่ายครับ เพียง หนึ่ง ซองผสมน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร ถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตร ดื่มระหว่างวันแทนน้ำเปล่า เพียงเท่านี้ก็สามารถทำให้ร่างกายของคุณลดสารพิษ เพิ่มออกซิเจน ทำให้ร่างกายตื่นตัวสดชื่น กระปรี้กระเปร่าด้วย T Chloro Plus ครับ